สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้ทุกคนหูแตกหรือยัง ก็วันนี้เราจะมา ถ่าย vlog กัน เหมือนเช่นเคย เอ้ย ถ่าย vlog อะไรวะ <laughs> จะมาถ่าย react กัน
ทำดีๆทำเสียงดี
โอเค โอเค ไม่เล่นละ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่าย react กัน นี่วันนี้มีกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวนะครับ ระหว่างรอพี่เตยเคลียร์ตัวกับหลังหม้อ เอ้ย <laughs> หลังหม้อ
ก็พอ
เคลียร์ตัวกับหม้อที่หลังม่านนะคะ นี่เป็นผลงานของดิฉันเองนะคะ เดี๋ยวจะใส่ฟุตตอนทำไปแบบเร็ว
ๆก็ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวฉันก็ตัดท่อนนี้ออกจบ
ๆ เอา <laughs> เราพูดเราสามารถพูดอย่างนี้ได้เลยเหรอก็คือมันจะมันคือผัดหมี่โคราชฝีมือนะครูเอง ก็คือเราเดี๋ยวเราจะมาดูFayMayNeen นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ real-time อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีอะไรหลากหลายเกิดขึ้นมากมายเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นนะคะ
กระเสือกกระเซิงมาก
เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูFayMayNeen กัน อี พี สองจะเป็นอย่างไร พี่เตยโอเค <laughs> เกวนชานาเต็งหนึ่งหนึ่ง <laughs> มาฮะ อุ้ยมาแล้ว ห้าสิบสองวิแล้วฮะ วันนี้เหลือหน่วย react อยู่สองหน่วยด้วยกันนะคะ ฉันไม่ควรกินไปแล้ว react ไปปะ มันจะแบบจะพุ่งไหม อืมรอด อร่อยมาก กินแล้วหิว
ฉันก็ก้มมุมมามนั่งกล้อง
วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรา
ไม่มีที่บัง
ดีใจจริงๆจากใจไหม
โอ้ลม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 
จริงเหรอ
สิ่งนี้ตลก
จริงขนาดแบบดูตั้งแต่รอบรอบที่แล้วอ่ะก็ตลก
อันนี้ดูไฮไลท์
คนแบบไหนอ่ะคนแบบไหน รู้แล้วลืมอะไรปิดพัดลม
ไปปิดลมค่ะ ยังทันค่ะยังทันค่ะ มาแล้วเฟเฟเฟเมนีน
ไม่มันก็จะเป็นกางเกงบ็อกเซอร์อะนะเขียนจัง
นินคือใครอ่ะ
เซนเซอร์เอาดิ นี่คือใครอ่ะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรา
ตาจับเชียว
สวยใช่
ก็จะมาพาทุกคนไปดูว่าเราจะไปไหนกันบ้างในวันนี้เนาะรู้แค่ว่ามีช้อปปิ้งหนึ่งที่แต่ว่าที่อื่นๆไม่รู้แต่ตอนนี้ฝนตก
ตกแล้วเหรอ
ตกแล้วนี่ไงเมื่อกี้ยังไม่ตกตอนนี้ตกแล้ว
ฝนตกทุกวัน
เป็ดนิดหน่อย
ค่ะก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน
เมย์ก็ขนตาจับเช้ามาก
ฝนตกจริง แต่มันก็จะแบบได้บรรยากาศหมอกๆนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปวัดกัน
น่ารัก
ใช่เรา
น่ารักอ่ะ
มาวัดเป็นที่แรกโอ้ย
ชอบเมย์ใส่แว่นอันเนี้ย
ใช่เพื่อความปัง
ใช
ช่อบมากยายเนิร์ดเนี่ย
เออไหนๆเราก็มาถ่ายซีรีส์ที่นี่แล้วเราก็โอเคมาวัดที่นี่หน่อยละกัน
น่ารักเขา
ใช่มาเอาเลิกเอาชัยก่อนเลย
อย่า
มาถ่ายซีรีส์แล้วก็มาวัดหน่อยละกันเอาเลยเอาชัย
อากาศดีเนาะ
วัดปะล่ะ
ใช่อากาศดีมาก ฝนตกปล่อย
อืมน่ารักอ่ะ
ฝนตกฝนตก
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
แว่นเอ้ยลมตีลม
ใครทำลูกฉันแล้วหน้านิ่งมาก
โอ้ยลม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 
เฮ้ยลูกหมา
ลมลม
เสียงนี่
เสียงมันน่ารักอ่ะ
มีน้ำตกด้วย น้ำต
ตก
ก
ๆอุ้ย ฝนตก
น้ำตก
ตื่นเต้นกับทุกอย่าง
ทุกคน เราอยู่กันที่
วัดอะไรนะ
วัดนันโซอิน
เออ
แล้วก็จะมีค่าเข้าสามร้อยเยน ซึ่งก็ประมาณหกสิบบาท
หกสิบบาท
แต่ตอนนี้
โอ้บรรยากาศดีมากอะ
จริงอากาศดีมากอ่ะ ทุกคน อุ้ยตรงนี้แบบ
ตรงนู้นเหรอ
มีแบบ หมอกหมอกหมอก
หมอก
ชอบมากความให้เมย์ถืออะ
จะเริ่มหนาวละ
มุมมองเด็กเล็ก มอมและมุมมองเด็กเล็ก
หนาวเหรอ
อืม
ทุกคนคือจริงๆวัดทุกที่แหละเนาะก็ต้องแต่งตัวให้แบบ
กอดกอด
ใช่ใช่
มิดชิดอะไรอย่างงี้จะได้ ไม่มีปัญหาในการเข้า
ให้เกียรติสถานที่
อย่า ไม่หรอกวันนี้แบบเราไม่ไม่ได้รู้กันด้วยแหละว่าเราจะมา
ใช่เราไม่ได้ คุยกันว่าเราจะมาวัดลงมาแล้วเซอร์ไพรส์ก็ไม่เป็นไร
ใช่ เออ อุ้ยตรงนี้ร่มรื่นอ่ะ
โอ้ตรงนี้ อันนี้คืออะไร
อุ้ย
ฮะใส่หมวก
น่ารักมาก
ใส่บินี่
คืออะไรอ่ะ
<laughs> โซคิว
สีแดงน่ารัก
เหมาะกับเมียดาเลยโอ้โห
โอ้โหอากาศหนาวมาก
เหมือนนัดกับเมียดามา
เอ้ยแล้วตอนนี้เรากำลังขึ้น
เออ
เนิน <laughs> ไปกันเลย
อาจ
แต่เอา
จริง
จะดูฝืน
กิฟมาติดบ้างอะกู
แต่
หน่อยอะ
ไม่น่ารักเท่าเราเลย
มันหนาวจริง
เนี่ยของดูสิมันเป็นเนินอ่ะ
อันนี้เนินอะเนาะ อะอะไรวะนั่น
ก็อยากมองให้เห็นข้างบนอ่ะ
อ้าวแล้วลูกเขาหายไปไหนคันนึง
นี
นี
อะ
่
่
มันเมื่อยมันถือกล้องมือนึงมันถือกล้องมือนึงไม่ได้
แม่งเอ้ยการ
เหนื่อยอยู่นะ
แกก็อย่าเป็น shipper เกินไป
พี่น้ำ <laughs> เห็นดูพี่น้ำ
โอ้ ทำไมถึงมีแมว
วิวสวยเนาะ เดี๋ยวอยากแพนกล้องให้ดู
อยู่กับ
ความสวยงาม
แบบ
<laughs> โซคิวเนาะ แบบแมวปุ่งแมวกวัก
สวยมากอู้หูคนเดินผ่านกล้องเมื่อกี้สวยมาก
อีเซลมากเหมือนใครก็ไม่รู้
แล้วไปกันต่อที่ข้างบน
โอ้ปลา
นี่
อุ้ยปลาคาร์ฟ
มีปลาคาร์ฟ
นี่ไง ที่เราดูอยู่เป็นนาทีนาที
ที่แบบยาดาลง story ทั้งที ให้แม่ดูปลาคาร์ฟ
แล้วให้ดูเป็นนาทีแล้วก็แบบจะมีถ่ายหน้าใครต่อไหมไม่
ไปกันต่อไปกันต่อ
ถ่ายลงในบล็อกยังสั้นกว่าที่ถ่ายเราดูอีก
ที่ โอ้ยเกาะไว้นะเกาะไว้ไหมนะ
โอ้โห
เห็นไหมเอาอะไรมาไม่มีเฟ
อันนี้
เกลียดการเชื่อมจิตมาก
โอ้ยต้นไม้แบบ
น้องเฟย์ก็ตัวแค่นี้เอง
จริงเกาะไว้นะเกาะพี่ไว้นะ
feel แบบผ้าผูกสีไทยอะ
ขนตาโซจึ้งมาก
ห้ามถ่ายรูป
ถ่ายใกล้มาก คือ
หมายถึงว่าอะไร
แต่หน้ายาดา
เดี๋ยวนะคือจะให้เห็นทุกรูขุมขนจริงเออแต่รอดจริง
ห้ามถ่ายนะทุกคน
สวยอ่ะ
โอ้โหหน้าผิวแบบ มันมีรูขุมขนบ้างไหม
แต่แบบใจคอไม่ให้แม่ดูวิวเลยลูก
ก็ดูหน้าหนูไปค่ะแม่ น่าจะบอกว่าหน้าหนูสวยสู้วิวไม่ได้หรอกค่ะ เกลียดตัวเองว่ะ พระนอน ขนาดพระนอนยังยังอันนี้เลยอะยัง so cute เลย
ห้างกัน
ใช่ ตอนนี้เย็นมากแล้ว เราเดินมาทั้งวัน
ความเป็นญี่ปุ่นอะไรก็ so cute
แต่ว่าเฟย์ซื้อของเยอะมากใช่ไหมไหนเล่าสิซื้ออะไร
เฟย์ซื้อรองเท้าไปสองคู่เอง
เออ
ใช่
สองคู่เอง
เพราะว่า เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้เงินแล้วไง
ไม่สบายใจว่า
เพราะคนรวย
เออวันใช้เงินวัน
พ่อกัญญาพัฒน์พ่อมหาเศรษฐี
แล้วเมย์ซื้ออะไรไปบ้าง
คนทำงานหนักมาทั้งชีวิตก็เพื่อให้เมย์ใช้เลย
แต่ว่าของให้ตัวเองไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ คือนี่ก็แอบนอยเหมือนกันที่ยังไม่ได้ของแบบของเลยอ่ะเออหา
เออต้องเดินตามหาแล้วแหละ
อืม
แต่เธอก็ได้อย่างหนึงที่เธออยากได้นี่เพราะว่าไปตามหามาให้ตุ๊กตาไง
อะไร อ๋อเออ
แต่ฉันว่า
ตุ๊กตาหนึ่ง
ฉันนึกว่าจะโยงเข้าตัวเอง
โอ้ยเป็นการเป็นงานบ้างเรา
จะไปไหนกันต่อไปกินข้าวเย็นใช่ไปกินข้าวเย็น
กินข้าวอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวไปรอดูว่าเราจะไปกินร้านอะไร
จ้า
อะไรอ่ะ เป็นการเซ็นเซอร์คนข้างหลังไง
กินเนื้ออีกแล้วเหรอ
พี ดี พี เอ ไง รอบนี้ไม่สี่หมื่นแล้วเนาะ นี่ไง
อร่อยไหม
ลืมปิดเสียงแจ้งเตือน เหมือนกัน เออก็เป๊ทำดี
ไม่เห็นอ่ะ
ก็กลับไทยเจอกันอีก
ไอติมเหรอ
สี่วีตอนนี้มันคือยี่สิบแปด
ๆสู้มากเวลาสู้มาก
เลยเป็นเหตุว่าทำไมเมื่อกี้เฟย์กินทั้งก้อน
โอ้ฟันเขียวลูก
ใครทำลูกผม
เย็นฟัน อ๋อกลับกลับไปเขียวปะ
เดี๋ยว
ไหน แกตัดก่อนตัดก่อนรสชาติเป็นไงตัดตามรอยฟันอะ
เสียว
รสชาติเป็นไงเสียว เขียนอารมณ์ดีๆ
รสชาติเสียว เอาไปลงแล้วนี่ว่าได้รสชาติเสียว
เริ่มไม่ดีเลย
เนื้ออ่ะพี่กัดเอง
ชาเขียวรสชาติเสียวเนี่ย
ต้องกัด
รสชาติเสียว
ไม่ดีเลย
คนเดียวอ่ะ
ไหม
แปลก
แต่สู้ต่อนี่
รสชาติ
อืม
เอ้า
ชาเขียวแท้
ๆคนอื่นกินไอติมเป็นยังไงคะ
อยากเข้าไปทั้งคำเลยไอ้ไอ้ก้อนที่กัดไม่ขาดอันนั้นอะ
เย้
มาแล้ว
เราเลิกกองเร็วใช่ก็เลยตอนนี้เราเลยจะไปหาอะไรกิน
ว่าทำไมเมย์สวยจังอะ
คือเฟย์ใส่ชุดนอนไปกอง
กันใช ง่ายๆก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะหนัก
เมบี
ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเลิกกองเร็ว
มาก
ใช่ใช่เอ้ถ้าถ้าหน้าแต่งงี้ก็น่าจะ
ใช่ก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าเราจะไป
น่าจะถ่าย
มันแปลว่าที่เขาบอกว่าแบบไม่ได้พักก็ไม่ได้พักจริงแหละ
กินอะไรเนาะแต่น่าจะอะไรง่ายๆแหละเนาะ
เพราะว่าแบบ
เพราะว่า
เตรียมอะไรนะใส่ชุดนอนแต่ไม่ได้นอนด้วยซ้
อยากรีบกินรีบนอน เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
อ๋อแต่จริงๆอะพี่น้ำก็เหมือนจะชุดนอนเหมือนกันแต่ชุดนอนพี่น้ำดูแบบ
ใช่ ไป ไปแช่ออนเซ็นเดี๋ยวเปิดไว้รอเลยแล้วก็
ไม่ไม่กุ้งกิ้ง เหมือนเจ๊คนนี้
จะนวดให้ด้วย
อะไรนวดอะไร
ำจ้า
นวดอีกแล้ว
โอ้
โอเค
จะจีบจะอะไรกันนะ
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วคือ่คือเราลืมถ่าย
ใช
ช้อปปิ้งในชุดนอน
เพราะว่าเราอ่ะหน้ามืดตามัวมากเพราะเราหิว
ไม่แล้วเวลาเราสองคนอยู่ด้วยกันเราจะหยิบแบบไม่ห้ามกันนะ
โอ้
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ทุกคนดูว่าเรา
ไม่ถ่าย
ใช้ชีวิตเหมือนแบบ
หยิบอะไรมาบ้าง
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
like home เวอร์
ไม่
สอง
เหมือนอยู่บ้านตัวเอง
ก็เธอพูดว่าแบบว่า
สอง
อ๋อที่ฟุตมันโผล่มาแล้วมันมีแต่กินกินเพราะว่าอะไรนอกเหนือจาก
มีคนกินอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือเราสองคนปะ
ลืม
นั้นคือลืมถ่าย
ก็คือหยิบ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 คือเราอ่ะมันเดิน
มันเยอะมาก
แบ็ควาลู
เวลาถุงใหญ่มาก
แต่ตกใจที่ราคามันถูก
เหมือนฉันไปซื้อของเข้าบ้าน
เพราะเราหยิบแต่แบบชาหยิบ
จริง เยอะมาก
เยอะอะทุกอย่างแล้วอะ
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโชว์ให้ดู
ใช่เดี๋ยวไปโชว์นะ
ที่ ที่พักเนาะว่ามีอะไรบ้างมื้อเย็นในวันนี้ของพวกเรา
แต่ถือว่าเป็นการเดินช้อปปิ้งที่แบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก
เพราะเราไม่เคยเข้าที่นี่เลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วมันมีแต่ของแบบทุกคนมันสวรรค์นะ
เออ
ของกินน่ะ
มันครบอ่ะเนาะ
เขารักญี่ปุ่น
ใช่ใช่
ครบ
จริงๆอ่ะ
ใช่
ครบจบเลยที่เดียวอ่ะ
ครบแล้วอย่าเลิก
เออ
ครับผมเฮ้ยระวัง
ฮะ
เออ
ครบแล้วอย่าเลิกครับผม
ได้จ้า
เออ เอาเหอะไปเม
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพากัน
ไม่โอ ไม่โอเลย
ไปดู
ใช่ตอนนี้ขอรีบเดิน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 ไปถึงที่พักก่อน
เหม็นน่ะ
อืม
เนาะ
ต้องตอบรับครับผมแบบ
บา ย เออว่าเราเอาอะไรบ้างนี่เป็นไก่
โอเค
เฮ้ยหน้ามันออก
นี่
โอ้โห
เป็นข้าวหน้าปลาดุก
หิวเลยโหแล้วเรากินอะไรผัดหมี่โคราชแฉะ
ซื้อมาสองคนละหนึ่ง
คนละหนึ่ง
กินกี่วัน
แล้วเธอซื้อ บะหมี่ไปด้วยดิใช่
เออนี่เขาไปอยู่กี่วันคะเนี่ยจะไปตั้งรกรากสองปีอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า
แต่ว่าเก็บไว้กินวันอื่นนะถ้ากินเยอะไป แล้วก็ นี่ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรนะลืมละฮามาจิป่ะเออก็นี่ไข่หวาน
อุ้ยไข่หวาน คุยไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้ชอบกินนะโอ้โหเดี๋ยวนะ
เครื่องเคียง
นี่กินกี่คนนะ
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้
เฮ้ยมีขนม
ทั้งตัวเลยเหรอ
ขนมอีกเยอะแยะมากมาย
ทั้งท่อนดีว่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ตายแล้วเด็กอ้วนของ
นี่
โอ้โหตายตายตาย
แท้
มีทีมสอง
ขนมกรุบกรอบของแท้
โอ้ยมีซอสด้วย ซอส ใช่ มีซอสด้วยมามามาเราอีทกันดีกว่าอันนี้เป็นเรื่องของพรุ่งนี้
อ่าดื่มน้ำสักหนึ่ง โอ้โห
ไม่แล้วแซลมอนคือมาเป็นชิ้นแบบ
เขาไม่ได้เอาไปทำสเต็กหรอ <laughs> หรือเขาต้องไปแล่ก่อนไหม
เต็มปากเต็มคำว่ะ
อันนี้ก็แซลมอนอันนั้นก็แซลมอน เอออ่าเอออ่า
ใหญ่มาก
ฮะ
หู ถามจริง
กัญญาพัฒน์ไม่ไม่แล่สักหน่อยเหรอ
ถามจริง
โอ้ my god เปิดประสบการณ์แปลกใหม่มาก
ดูดเอา
ป้าด
จริงๆแล้วเรา
มันก็แบ่งกันนะเนาะ
จริงๆแล้วเวลาเราส่งฟู้ดซับเราก็ส่งเป็นทั้งท่อนหนึ่งก็ได้ <laughs> ดูเขากินได้เหมือนหมีอ่ะ
อ๋อ
กินเหมือนหมีเลยอ่ะ
ข้าวหลังเราส่งไปทั้งตัวไหม
เออจริง
ก็ไปแทะกันเอง
จริงคือเขาแท้กันเป็นท่อนๆน่ะ
เขาแบบชิ้นเดียวเขาก็แบ่งกันได้เนาะ
จริงคนละคำ เหมือนครอบครัวหมีเหมือนกันเนาะ
จบแล้ว
ป้อน
อืม
สำหรับมื้อนี้
แซลมอน
อิ่มมาก
พุงแต่งของแท้
เรากินเหลือกันเยอะมากเลยแอบเสียดายแต่ไม่เป็นไรเก็บไว้
อู้ตาย
เราเก็บไว้ได้ใช่
กินเช้า อืม
อิ่มมากอะแต่อร่อย อร่อยมากดีนะ
<laughs> ง่วงจริง
เออเงียบทำไม
low energy เลย
ไหน นะเจอกัน
อะอะไรวะนั่น
ว่าจะไปไหนกินอะไรทำอะไรอีกรอดูค่ะ
จ้ะ
ไม่น่ารักอ่ะ
จ้ะ
โอ้ยอยากกินอะนะ
Good morning
จะกินไปทำอะไร
วันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่ ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินกัน ใช่ ใช่คือหน้าตาสดใสของพวกเราเช้านี้
ฮะ อันนี้คือเราเอาเรา อี พี หน้า
นี่แหละใช่เลย ว่าเมื่อคืนน่ะพี่เมย์พาไป
ข้างบนหัว
เดินนู่นเดินนี่
ใช่คือเราไป
ใช่เราไปเดินเล่นกัน
ถ่ายรูปตู้สติกเกอร์แต่เราไม่ได้ถ่ายอะเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดู เพราะเราลืมเอากล้องไป
เออ
แต่เราไปถ่ายตู้สติกเกอร์มา
มือใหม่หัดบอกเวอร์
ถูก
ลืมตลอด
เปิดรูปได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยได้เฮ้ย
น่ารัก
โอ้โห
โซเบล
นึกถึงแบบสมัยก่อนเลยอะ
อะไรอะ
ไหม
อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
เผลอแป๊บเดียว
เจอกัน อี พี หน้า
อะไรอะ
ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนแต่ว่าถ้าใครอยากให้เราไปทำอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้แล้วเราก็จะ ไปทำ
อืม
ทำอะไรก็ทำ
เป็นแฟนกันไม่เห็นยากเอ้า โอ้ยตายอะไรวะนั่น
เฉย
น่ารัก ถ่าย หืมถ่ายปีกเครื่องบินนี่แหละสวยที่สุดละ <laughs> นี่คือวิวที่เราจะได้เห็นนะฮะ วิวท้องฟ้านี่โห ยอด ถึงไทยโดยสวัสดิภาพ เฟมี
เฟเมเฟมินี
เฟมี นี่คือใครอ่ะ
นี่คือใครอ่ะ
อ่ะเอาเอาเอา
อ๋อ
ฝันเรื่องผีเหมือนกันด้วย
อ๋อโอ้อันนี้คือไอ้นี่นี่ใช่ไหม
โคราชปานเมดาว
กัญญาพัฒน์นะนครราชสีมา
นี่คือลูกฉันน่ารักอ่ะ
โอเคเออเออเออเม
ว่า
เมจ้าเอาไอเด็กนี่
โอ้ย โอ้โหอันนี้เป็นคนอื่นนะจะตะโกนว่าไอเด็ก
กระดาษทิชชู่ที่นี่เขา แอบยุ่ยติด
เอ้ย โกรธมากด้วยอ่ะ
ไม่กล้าปากเหลืองบ้างเลยนะ กลัวโดนเอาคืน
อ่ะจบ อี พี หน้าได้เลยค่ะอยากดูแล้ว
เอออะไรอ่ะ แล้วไม่ไม่โกรธเลยสักกะนิดเดียวข
จริง อืมแบบ อะไรนะทิชชู่ที่นี่เขายุ่ยติดปากด้วย
ำคือคือถ้าเป็นฉันอะเพื่อนมาแกล้งกูแบบอย่างนี้เลย
ต่อย ทุบแล้ว
อะไร
เออแล้วถ่ายกล้องอยู่ด้วยหู
เออแต่อันนี้มันทำไม
อืมเอออืมเปย์ไง
อืม
ฮะ
ไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธอืมแกล้งเลยชอบให้แกล้ง
อื ม แปลกๆเรียกอะไรนะครบ
อืม
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วห้ามเลิก
อย่าเลิก
อ๋อครบแล้วอย่าเลิกนะ
อืม
อืม
โอเคครับครับผมเออโอ้ยบทไม่เป๊ะเลย ต้องดูใหม่สักสิ
เพิ่งดูรอบเดียว
ดูใหม่สักรอบไหม
เพิ่งดูรอบเดียวเท่าที่จำได้
<laughs> เออแต่ว่ารู้สึกว่าของของทริปญี่ปุ่นอะมือใหม่จริง
ใช่ใช่เหมือนแบบ feel แบบ
สั้นมากตอนแรกว่าแบบสักสี่ อี พี อย่างเงี้ย
เลยเหมือนไม่มีอะเรียกไงมีแต่ part ที่แบบว่าไปกินข้าวให้ดู
กิน จริงตะลุยกินของจริงแต่แบบอืมก็อีแซบอยู่นะ
อืมความ ความมือใหม่หัด vlog
แต่เซอร์ไพรส์มากฉันไม่คิดว่าตัวเล็กๆสองคนจะกินเป็นชิ้นแบบ
ก็ จริง จริง
ชิ้นที่มันไม่ใช่แบบ
เรา เราซื้อเยอะมาก
เออ
แบบแบบ full course อะคือแบบเป็นการแบบไปเดินแบบเหมือนเดินซูเปอร์แล้วแบบซื้อของมากินแบบโอ้โห
จริง
full course มาก
แบบกำลังคิดอยู่ว่าแบบเขาต้องชอบกินแซลมอนขนาดไหนโดยที่มันไม่ได้แล่ด้วยซ้ำอ่ะกินทั้ง
จริง เหมือนแล่มาแบบเป็นชิ้นแบบชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามืออีกอะแบบอู้
ใช่มันคือชิ้น ที่เขาจะปกติถ้าเรากินซาชิมิมันต้องแบบ
ใช่มันจะต้องแบบฟิบฟิบออก
นี่คือแบบ ชิ้นเหมือนสเต็กอะ แล้วก็แบบคีบแล้วก็จิ้มกิน
ใช่แต่ว่าแบบแรกอะคิดเหมือนกันว่าอันนี้ไม่ได้หยิบผิดใช่ไหมลูกหนูไม่ได้ไปหยิบแบบแซลมอนสเต็กมาใช่ไหม
ใช่แต่มันเหมือนเขาแล่มาสำหรับทำสเต็กอะ
ต้องเอาไปแบบ cooking ต่อแต่ว่าแต่ว่าเหมือนขนาดด้วยขนาดด้วยอะไรมันอาจจะไอ้นี่แหละมั้ง
เขาอาจจะแบบไม่ได้แล่เป็นชิ้นให้แต่ว่าคุณควรจะไปแล่ชิ้นเองอะไรอย่างงี้เปล่าเออแต่ไม่ลูกเราแบบลูกเราแบบอันนี้ไง
เผื่อเอาไปทำอะไรอะไรต่อ
จะแล่ทำไมมันก็ต้องมันก็ต้องเข้าท้องอยู่แล้วอะไร
love มาก นี่แหละรอบหน้าส่งถ้าแบบว่าใครจะส่ง food support ก็
เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องให้เขาสไลด์นะ <laughs> ก็
จริงลูกหนูชอบกินเป็นตอน อย่าเรียกว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นอะไรตอนตอน
แล้วก็ให้ให้หยิบมาแล้วก็กินอย่างเงี้ย
จริงแล้วแล้วคือแบบภาพเหมือนหมีกินน่ะเพราะว่าหมีเราเห็นหมีกินหมีจะกินแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะเหมือนเหมือนเลย
ชอบแล้วแบบชอบความแบบ ไงความเฟมีแบ่งปันกันกินอะ
จริง
แต่ไหนแต่ไร
ปลาก็แบบ
แต่ใดมา
หนึ่งคนละคำ
ปลามีสองชิ้นแต่กินชิ้นเดียว
อืม
อืมแบ่งแบ่งกัน
ไม่คือเฟยกิน ชิ้น เฟยกินสองชิ้นไม่กินหนึ่งคำ
ป้าแกก็พูดไป
เอ้า ไม่ใช่จะบอกว่าเฟยกินหนึ่งชิ้นที่หายไปหนึ่งคำ <laughs> ไม่เฟยกินสองชิ้นที่หายไปหนึ่งคำเนี้ยอีกหนึ่งคำเมย์กิน
อืมแบ่งกันกินที่แบบว่าที่เมย์ได้กินแค่หนึ่งคำ
เออ อืมแบ่งกันแบบหารไม่เท่า
ก็ไม่แปลกเออจริงๆแล้วที่ซื้อมาทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นของเฟรมส่วนใหญ่ก็ได้เนาะ
แต่ที่
ยาด้าอาจจะแบบ feel แบบชอบหลากหลายแต่ว่ากินแค่แบบเมนูละคำ
ที่ชีบอกว่าอะไรหยิบหยิบไปเถิดมีคนกินอ่ะอ๋อรู้ละใคร
เฟย์กัญญาพัฒน์
เออจะใครเออก็ไปกันอย่างไร
คนดีคนเดิมคนเดียว
จริงไอไอติม ตาตึงใจมากโหยดา
แล้วคือคือก่อนที่แบบว่าเฟย์จะป้อนให้ยาเราก็เห็นอยู่ว่าแบบเฟย์คือยัดเข้าไปทั้งก้อนคือตัวเองก็ไม่ได้กัดนะแต่ว่าพอถึงแบบความยาดาเขาก็จะแบบว่าเออหญิงสาวตัวเล็กก็จะต้องกัดนิดนึง
เออ เออปันเขียวไม่พอ
<laughs> ฟันเขียวเลย
พี่พี่ทีมงานถามรสชาติเป็นยังไงเสียวเป็นคนแบบนี้วะ
ก็มันเสียวฟันไงแม่แม่คิดอะไรคะ
เนี่ย เออเสียวแล้วเราได้ยินเสียงแว่วๆว่าบอกว่าอะไรนะอืมไอติมชาเขียวรสเสียว <laughs> คือแบบ เป็นคอนเทนต์ตลอดคอนเทนต์วิ่งเข้า
แอบไม่โอ แอบไม่โอ อ่ะ
คอนเทนต์วิ่งเข้าลูกดิฉันฉ่ำมากแล้วก็
จริงคือนี่กำลังคิดว่าโอ้โหถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นแบบ
อืม
part ที่ไม่ใช่มือใหม่แล้วอะแล้วถ่ายจริงจังฉันว่าตลกกว่านี้อีกคืออันนี้แค่แบบขนาดนึกได้แค่แบบบางช่วงที่เอามาถ่ายยังตลกเลยอะ
อืม จริง จริง ฉันว่า skill ในการเล่นซีรีส์เขากับ skill ที่เล่นตลกในชีวิตประจำวันนี่มันแบบขั้นสูงเหมือนกันนะ
จริง
กายพัฒน์ก็ไม่ตายไหมนะถึงเนี้ยโห่
ใช
อืม
แล้วเอาจริงยาด้าตลกกว่าที่คิด
จริงถูก
หลายๆที่รู้สึกแบบ เออ เออ
ดูดูแบบอ่ะถ้าเกิดแบบดูตามงานเวลาไปอีเวนต์เนี่ยดูแบบเป็นคนสวยๆนิ่งๆหน่อ่ยอะไรอย่างงี้
ใช แต่จริงๆโกะมาก
โกะจริง แล้วแบบเขาจะสวยอะสวยแล้วสักพักหนึ่งจะต้องสะดุดอะไรสักอย่างจะต้องแบบ แบบตอนยืนถ่ายรูปแบบสวยจิกมากแต่พออ้าปากพูดปุ๊บ
อืม
สามขวบพอ อย่าให้เกินนี้
แต่ แต่วันที่ใส่แว่นอันนั้นน่ะสองขวบได้
ใช่
วันที่ใส่แว่นแล้วติดกิฟคิตตี้อ่ะโอ๊ยน่ารัก
อ้อแอมาก เราไม่พอคือถือถือไม้เอ้ยถือกล้องแบบ
ใช่
คือแบบ
เหมือนเด็กอ่ะถ่ายเหมือนเด็กแบบ
จริงเหมือนแบบ
แม่ดูหนูสิแม่ เนี่ย
ไม่อยากเป็นแม่สักเท่าไหร่ เจ็บปวด
เป็นอย่างอื่นได้เหรอคะเขาบอกว่าคบแล้วอย่าเลิกนะ
เออไปคบอะไรอะไรคบก่อน
คบกันแบบไหนก็ไม่แน่ใจ
คบแบบมีรอเรือหรือเปล่า เมย์พูดไม่ชัดหรือเปล่าคบกับครบมัน อืม
อะไรวะเนี่ย
มีคือเมย์เขาหมายถึงมีครบไงแต่ว่าเฟย์อาจจะหมายถึงครบแล้วอย่าเลิกคือแบบ
อืม
หลักภาษาไทยไม่ผ่านค่ะเฟย์กัญญาพัฒน์ไปเรียนมาใหม่เดี๋ยวนี้
แล้วคืออะไรเพียกัญญาพัฒน์เป็นตัวโดนตลอดเวลา
<laughs> อะไรนะตอนนั้นที่น้าบอกว่าทำไมทำไมไม่วีนไม่วีนเมย์บ้างทำไมแกเลือกที่จะวีนเฟย์
เออก่อนเราถ่ายพูดเรื่องอะไรกันวะ
<laughs> ไม่รู้จำไม่ได้
ไอ้ก่อนถ่ายเราพูดเรื่องอะไรกันอะแต่ตลกมากเลยอะ
จำไม่ได้ละ เออจำไม่ได้เหมือนกันแต่แบบ จำได้แค่ว่าวีนเฟย์เฉยๆ
ใช่ทั้งที่
อ๋อคุยเรื่องอันนี้ป่ะ
หมั่นไส้
หอมอะอะไรสักอย่างอะ
เออเออเหมือนเราแบบบ่นว่าแบบหมั่นไส้เฟหรืออะไรสักอย่างแบบผัวบ่นว่าหมั่นไส้เฟ
อ๋อใช่บอกว่าหมั่นไส้เพราะวันที่ปิดกล้องอ่ะเดี๋ยวนัทเตยจะ insert คลิปขึ้นมาให้ตืดตืดตืดเรื่องมันเป็นแบบนี้
อีกแล้ว เออ
นั่นแหละก็คือเหมือนกับเขาก็มาถ่ายแบบปิดกล้องแล้วใช่ไหมเมย์เขาก็แบบ เฟย์เขาก็มาแบบหอมหัวอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ
อืม
ให้รางวัลหน่อยอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบเนี่ยแล้วเมย์เป็นคนถ่ายอยู่ก็เห็นอยู่ว่าถ่ายจะมาลงจะมาหงมาหอมอะไรกันนะโหเอ้ยแล้วเมย์ก็เลยที่จะลงซะด้วยไง
แต่นี่ก็เลยแบบแล้วทำไมนะด่าแต่เฟ ไม่ใช่ด่าทำไมนะว่าแต่เฟล่ะก็ยาดาก็เหมือนกันนะ
แล้วฉันฉันมีว่าก็เห็นอยู่ว่าเมย์ถืออยู่จะถ่ายจะลงเนี่ยจะมาหอมมาหอมอะไร
เนี่ยเราอะรักลูกไม่เท่ากัน
ก็ถูก
แต่เอาจริงที่ผ่านมาไม่เคยด่าเมยดาไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเมยดาสักครั้ง
แล้วฉันก็เลยหันไปถาม ฉันก็เลยหันไปถามเลยว่าแล้วนัทเตยว่าเมยดาป่ะล่ะ ก็เหมือนกัน ก็จบค่ะสรุปเมยดาไม่ผิดค่ะ
เมยดาถูกเสมอค่ะ
จริงแต่แม่ก็รักเฟย์เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามใช่ ก็ก็อะไรนะก็ยังยืนยันคำเดิมถึงแม้ว่าจะว่าเฟยอยู่เป็นประจำ
ถูกแต่ว่า อี พี หน้า
คืออี
<laughs> เอาละ
พี หน้าคือถ้าเกิดว่าใครแบบได้ดูแบบ teaser ตั้งแต่ก่อนที่ FayMayNeen จะ on ก็จะเห็นว่าจะมีซีนแบบ ตื่นนอนตอนเช้าแบบอืมนั่นแหละทุกคน
เขาบิดขี้เกียจจ้าเขาบิด้ขี้เกียจจ้าไปจับเขามาก่อนได้อย่างไร
อีพีหน้าจะมาแล ว เออ อี พี หน้าจะมาแล้วซีนที่รอคอยลอยคอ
แล้วเหมือนเมื่อกี้อ่านตรงสปอเขาบอกว่าฝันถึงเรื่องผีเหมือนกัน
หรือว่าที่นั่นมันมีอะไร
เอ้าที่นั่นก็มีผีเหรอคะเนี่ยโอ้ยไม่ได้มีแค่ที่ญี่ปุ่นละ <laughs> มามาดูกันดีกว่าว่าผีโคราชจะผลักแรงแค่ไหน
เออก็อยากจะรู้นักแหละว่าผีโคราชจะเป็นยังไง
ผีโคราชเติมน้ำตาลหรือยัง นี่ก็รอดู อี พี หน้าค่ะ
เออแต่ว่าแต่ว่าดีใจที่เหมือนกับว่าเห็นเขาไปถ่ายโคราช
ใช่ใช่ใช
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นบ้านเมยดาเนาะถ้าแบบว่าเออทุกคนน่าจะรู้แบบว่ายาดาเป็นเป็นสาวโคราชมันก็แบบเหมือนพาเฟไปเที่ยว
่ ใช่ แต่แต่เหมือนเขาไปเที่ยวปะ
ใช่ใช่เหมือนจะไปเที่ยว
เออแต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีแค่ไปเที่ยวหรือว่ามีไปไหนหรือเปล่าล่ะ
จริงเช่นไปไหนเช่น ยกมือไหว้ฉันทำไมฉันยัง
อันนี้แม่เมดาไง อะไรอย่างเงี้ย
เออสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหรือเปล่า
เออ ก็คาดหวังนิดนึงก็ไปนครราชสีมาแล้วก็ยาพันนคร
อืม ก็ไม่คือไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่แต่ว่าก็ตั้งตารออยู่ว่าน่าจะมีหรือเปล่า
ราชสีมา ตาตั้งโลค่ะ <laughs> ก็ก็ไม่กดดันค่ะแต่ว่าอีพี อี พีหน้าก็รู้
เออเดี๋ยว อี พี หน้าก็รู้กัน
ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายนะคะเจอกัน อี พี หน้า แต่ว่าเทปนี้ออนเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่รู้ตามอารมณ์คนตัด
คนตัดก็คือ บ๊ายบายฮะ บาย